แม่ไม่คิดถึงหนูหรอแม่ไม่คิดจะกลับมาหาหนูบ้างเลยเหรอ หนูคิดถึงหนูไม่เคยโกรธแม่เลย หนูแค่อยากรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ายังสบายดีไหม หนูโตมา จนหนูแบบจำความได้แบบ ตอนช่วงประมาณป ปหนึ่ง
อืม
แล้วแบบ เขาก็จะพูดว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่พ่อแม่เธอนะ แม่เราทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่รักแม่ไม่อะไรเราก็เลยแบบ ร้องไห้ด้วยความที่ว่าตอนเด็กนี่ไม่มีเพื่อนเลยค่ะพี่เต้ย คือไม่มีใครคบเลยเพื่อนไม่เล่นด้วยคือว่าหาว่าเราอ่ะไม่มีพ่อมีแม่ พ่อหนูแกก็เสียไปตอนสามขวบเพื่อนก็จะเอาแบบเรื่องพ่อมาล้อว่าเฮ้ยพ่อมึงเป็นเอดนะ
อืมอืม
กูไม่เล่นกับมึงเดี๋ยวกูจะติดกูจะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็เลยกลับไปถามพ่อเลี้ยง เราก็เลยรู้เรื่องว่าเออเขาอะสักเป็นน้องเขยเป็นน้องเขยของพ่อพ่อแท้ๆของหนูอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
พ่อก็บอกว่าแม่ของหนูแท้ๆของหนูอะเขาไปตั้งแต่ หนูคลอดหนูก็ไม่รู้ว่ามันหนูคลอดมาได้กี่เดือนหรือคลอดแล้วเขาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยและหนูก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรหนูก็ไม่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ถามแกก็พูดว่าพ่อแท้ๆหนูอะ แกก็เสียตอนหนูได้แค่สามขวบแต่แกก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงหรอกพ่อหนูแกจะเป็นคนหน้าตาดีแบบแกจะชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ย
อืมอืม
แกจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเมียเปลี่ยนอะไรตลอดแต่ว่า พ่อหนูเสียเขาไม่ได้เป็นเอดส์เป็นอะไรแต่เขาไป เป็นอะไร เชื้อราในสมองหรืออะไรเนี่ยแหละแต่ที่เนี่ยคือแบบคนแถวบ้านก็จะหาว่าพ่อแบบ เปลี่ยนเมียเยอะแล้วเป็นเอดส์ตายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนก็เลยพากันล้อกันหนูไม่เคยมีเพื่อนเลย
อ๋อ
ตอนนั้นเริ่มเริ่มโตเริ่มอะไรแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า สงสัยอยากรู้ว่าแม่เป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงทำไมแบบไม่มาหาเรามั่ง
อืม อืม
ไม่คิดถึงเราหรอหรือแบบมันไม่ต้องการเราพอเราเห็นแบบเฮ้ยเพื่อนไหว้แม่วันแม่อย่างเงี้ยพี่เต้ย
อืมอืมอืม
หรือแบบเวลาเรากลับบ้าน แบบเวลาไปเล่นบ้านเพื่อนก็จะแบบเพื่อนก็จะแบบแม่ทำอะไรกินแม่ขอตังค์ซื้อขนมหน่อยแต่ต่างจากเราที่แบบ ไม่มีใครเลยตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียวใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
แบบไม่มีใครไม่มีผู้ปกครองเลยเหรอ
คือ ใช่ค่ะผู้ปกครองคือ แม่แม่ที่หนูบอกไว้ตอนแรกคือแม่น้องสาวของพ่อหนูเขาก็ไปทำงาน แล้วพ่อเลี้ยงของหนูที่เขาเลี้ยงที่เขาอยู่กับหนูอะคือเขาก็ไปบวช แต่นานๆเขาจะมาหาเราทีอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาแล้วหนูแล้วหนูใช้ชีวิตยังไงอะลูกหมายถึงใครเอาข้าวให้กินใครพาไปโรงเรียนใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกินเอง หากินเองคือแบบ ชีวิตชีวิตมันชีวิตคนบ้านนอกอะพี่เต้ยเราเป็นเราเป็นแค่เด็กบ้านนอกแล้วแบบ
เฮ้ย
ใครก็ไม่ใครก็ไม่ชอบเราเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือแบบเพราะเกลียดเพราะพ่อเราตายแบบนี้หาว่าพ่อเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
ใครเอาตังค์ให้อ่ะ
คือแบบ พ่อเลี้ยง
อืมอืม
เขามาเขาเวลาเขาได้แบบไอ้นี่มาเขาก็จะมาทิ้งให้ห้าร้อยแล้วแบบให้เราขอกับคนข้างบ้านที่เป็นญาติอะค่ะ
อ๋อ
เขาก็ฝากไว้ให้ให้เราไปขอไปโรงเรียนวันละห้าบาทวันละห้าบาทอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่บางทีเราก็ไม่เอามั่งเราก็อะไรแบบ หรือแบบเวลาเราทะเลาะกับเขาแบบ อยากให้พ่อมาหาแบบพี่เต้ยพ่อเลี้ยงอ่ะคือเรามีเขาแค่คนเดียว
เออเออเออ
บางทีก็ไม่ไปโรงเรียนเลยก็ขึ้นไปนอนอยู่บนบ้านคนเดียวแล้วขังตัวเองไว้ในบ้านแล้วแบบ ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ทำไมแบบแม่ไม่มาหาแบบหรือแบบใครไม่ต้องการบางทีก็เลย ทำไมไม่ตายไปเลยทำไมต้องเกิดมาอะไรประมาณนี้ก็คิด ตอนแรกเราก็คิดโกรธนะว่าเฮ้ย ทำไมต้องทิ้งกูไปทุกคนไม่มีใครอยู่กับกูเลย พ่อกับแม่กูก็ไม่เคยรักกูไม่เคยเลี้ยงกูอะไรประมาณเนี้ยเราคิดในใจเรา
อืม
ทำไมแม่ทำไมแม่คลอดหนูมาแบบหนูไม่เห็นแม่หน้าแม่มั่ง แบบบางทีเราก็ร้องไห้แบบ แม่กลับมาหาหนูมั่งนะอะไรประมาณนี้เราก็คิดแบบเราก็คิดถึงพ่อแต่เราแบบไม่เคยเห็นหน้าเขาจะแบบอาจจะเคยเห็นแต่จำไม่ได้
อืม
ลูกแม่ก็ไม่เคยมีเห็นรู้รู้แค่ชื่อจริงว่าเออเป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยอะไร นอนร้องไห้แบบ บางทีเนี่ยอยากจะตายไปเลยอะพี่เต้ย คือแบบมันเหมือนเราอยู่คนเดียวเราแบบ มันเหมือนไม่มีใครต้องการเราอะ อยากจะถาม ว่าแม่ แม่รักหนูหรือเปล่า มันเป็นเหมือนที่คำที่เขาพูดหรือเพื่อนล้อหรือเปล่าว่าแม่ไม่รักแม่ไม่คิดถึงหนูหรอแม่ไม่คิดจะกลับมาหาหนูบ้างเลยหรอ ว่า แม่ไม่คิดจะมาดูว่าลูกสาวคนนี้ของแม่ต้องทนขนาดไหนต้องแบบ สู้สู้ขนาดไหนกว่าจะโตมาขนาดนี้ ต้องลำบากขนาดไหนต้องอยู่คนเดียว
อืม
หนูคิดถึงหนูไม่เคยโกรธแม่เลย หนูแค่อยากรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่ายังสบายดีไหม หนูเป็นห่วงเขา หนูอยากกราบเท้าแกสักครั้งอ่ะพี่เต้ย ในชีวิตเด็กคนหนึ่งอ่ะ เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย เราไม่เคยได้รับอ้อมกอดเราไม่เคยแบบ รู้แม้กระทั่งว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไง อยากบอกว่าสู้สู้ สู้มาจนหนูโตหนูมีลูกแล้วนะแม่มีหลาน หนูสู้มา มีชีวิตอยู่มาเพื่อแม่ เพื่ออยากขอ อ้อมกอดจากแม่สักครั้งหนึ่ง
อืม อืม
หนูอยากกราบเท้าแกสักครั้งอ่ะพี่เต้ย